สวัสดีเพื่อนๆ FC เก่า FC ใหม่ วันนี้คุณย่าจะพามาผัดมาม่านะคะ ง่ายๆค่ะ ผัดมาม่าใส่ไข่ ต้มมาม่า3ห่อค่ะ ต้มเสร็จแล้วก็พักไว้ให้ สะเด็ดน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ต้มเสร็จแล้ว วันนี้ทานอาหารแบบง่ายๆค่ะ ใส่กวางตุ้งนะคะ ใส่ใบกวางตุ้งค่ะ ใส่ไข่3ฟองนะคะทุกคน ง่ายๆค่ะ วันนี้ กินไม่รู้จะกินอะไรแล้วค่ะ เปลือกไข่แตกลงไป ใช้มือหยิบนะคะ มือทำความสะอาด ทำอาหารทุกครั้งมือก็สะอาดค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ก็ใส่กระเทียมเจียว ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ผัดให้หอมค่ะ ผัดให้หอมแล้วเราก็จะใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ลงไปผัดค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ พอกระเทียมเหลืองดีเราก็ใส่ไข่เลยค่ะ ตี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 เทลงไปเลยค่ะ ก็ยียีหน่อยนะคะ ยียีพอเป็นน้ำเหลวๆเราก็ใส่เส้นมาม่าเลยนะคะ มันจะได้เกาะกับเส้นมาม่าอร่อยดีค่ะ ตามด้วยใบกวางตุ้งลงไปเลยค่ะ ผัดง่ายไหมคะเพื่อนๆทุกคน ก็ทำได้ค่ะ อาหารง่ายๆทำให้เราอิ่มท้องเนาะ มียังไงเราก็กินแบบนั้น เราก็จะใส่เครื่องของเขาลงไปแค่ซองเดียวนะคะ ใส่น้ำพริกเผา แล้วก็ พริกของเขาค่ะ ใส่ลงไป1ซอง คือไม่กินเผ็ด แล้วก็ใส่น้ำตาลกับผงนัว เอ้ยไม่ใช่ รสดีค่ะ ผงนัวไม่ได้ใส่นะคะ ใส่น้ำตาลช้อนครึ่งค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เราจะใส่นิดหน่อยก่อนนะคะ เผื่อว่ามันเค็มแล้วจะแก้ยากเนาะ ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ คนก่อนค่ะ เดี๋ยวใส่ซอสฝาเขียวลงไปอีก1ช้อนโต๊ะละค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะละค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ไฟร้อนๆเลยค่ะ ผัดให้ แห้งๆนะคะ จะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ ผัดให้แห้งๆแล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ คุณย่าก็ ชิมดูแล้วนะคะ ชิมดูแล้วค่ะ รสชาติกลมกล่อม พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ร้อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิป ใหม่ๆด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคน น่าทานไหมคะ วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดีนะคะ โรยพริกไทยลงไปนิดนึงค่ะ หลานๆก็ ไม่ค่อยกินเผ็ดกันนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ วันนี้ขอตัวจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย